สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินยำวุ้นเส้นกันเนาะ ไปกินกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำรวมมิตรกันนะคะ รวมมิตรอะไรก็ไม่รู้ รวมมิตรทะเล รวมหมดทุกอย่างเลยวุ้นเส้นก็มี เนาะแล้วอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีเห็ดเนาะ อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ไม่ไม่รู้จักชื่อ แต่ว่าเขาเขาใส่กันอยู่เนาะ นี่ ผักชี มะนาว หอม หอมหัวใหญ่ ลูกชิ้น แล้วก็หมูยอ วุ้นเส้นเนาะ นี่ น้ำกระเทียมดอง แล้วก็พริกสด โขลกเสร็จแล้วเรียบเรียบร้อยเนาะ นี่ แล้วก็ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะคะ อันนี้คือ เราต้มเราลวกกันหมดแล้วเนาะ ของพวกนี้เนาะ ลูกชิ้นแล้วก็ยำแล้วก็ อันเนี้ย เสร็จหมดแล้วเนาะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนี่ อันนี้อันนี้คือคนคนแล้วนะ คนทุกอย่างเข้ากันแล้วแล้วก็ปรุงใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยเนาะ นี่น่ากินไหมคะ ยำ ยำวุ้นเส้นแหละ แต่ว่าเป็นยำวุ้นเส้นใส่ ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกเนาะ ใส่หมดทุกอย่าง <laughs> เนาะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากิน ยำกันนะคะ ยำวุ้นเส้น นี่ เห็นไหม ชัดเรื่องเนี่ย น่ากินไหม ยำวุ้นเส้นรวมมิตรนะคะ อ่า รวมมิตรหลายอย่างมากเลย เห็ด ปลาหมึก กุ้งมีหมดเลย <laughs> อืม มากินมากินเลยค่ะ อร่อยมาก อืม วันนี้เสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่า นั่งอยู่หน้าบ้าน รถผ่านไปผ่านมาเยอะ บ้านติดถนน มาค่ะ อืม กุ้ง ตัวใหญ่มากเลย อืม แซ่บ ใครบ้างกินข้าวเที่ยงมาเนอะ กินอะไรแท่นข้าวเที่ยงได้ไหม กินข้าวร้ายบ่เดียว ช่วงนี้ลดหุ่น พยายามบอกมันแห้งๆอยู่ค่ะ เสียงในอันนี้มันไม่ค่อยดัง เพราะ บ้านนี้มีไมค์นะ บ้านนี้มีไมค์กำลังซื้อไมค์อยู่บ้านนี้มาหอด แซ่บ เอ้ย เขาอยาก อืม ปลาหมึก อืม มันก็ยาวอยู่ต่างเกิน ตามยังไง อืม กุ้ง อืม ไม่ค่อยเผ็ดไปไหนเราเหมือนกัน ปกติเผ็ดเผ็ดเผ็ด อย่างกินบะไว้ก็ตำหุง คือสัวกับป่นว่านไหมโมเมนตำหุง ใครอยากก็มาดู อืม กระดาษทิชชู่ก็เบื่อมากนะเสร็จไหมหมด เสร็จหมด อืมเสร็จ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  กำลังหิวนำ เขาเที่ยงมั่วเนี่ยกิน มาเด้อ มาเด้อใครอยากมาเด้อ อืม แบบแซ่บ อืม จังเหี่ยปากเหี่ยคอเว้ย กินอยู่คนเดียว มึงหนีเด้อมึงหนีเด้อมึงยำไก่กูเด้อ ขนาดนั่งกินอยู่เนาะ ฝนตกทั้งวันเลยมาก ข้างนอก ไม่ค่อยอันนี้เป็นไง ก็นี่ อืม แซ่บๆพี่น้องแซ่บ นี่ มา ลูกนอน ตัวปวนนอน เฝ้ากิน เดี๋ยวลูกตื่นสิบ่ได้กิน มา อืมปลาหมึกมา นะ ก็นำเห็นไหม <laughs> อืม แบบแซ่บ ยั่วยั่ว อืม อืม นอนข้างมืด อืม เปลี่ยนบรรยากาศไหม มันนี้ฝนตกฝนตกของกระเซ้า มันกินข้างนอก กินใจในเหือนเนาะ ไม่เหมือนเขาเล่นกันเสียงดังหรอก มาเด้อมาเด้อ อาหารเที่ยงนี่เนี่ย อืม สุดยอด อืม อืม มาเด้อพี่น้อง ยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นยำรวมมิตรจะว่ารวมหยังแน่ล่ะ กุ้งปลาหมึก กุ้งปลาหมึกลูกชิ้น หมูยอขาดตั้งแต่หมูสับ ว่าสิไปซื้อฝนตกก็เลยได้ซ้ำนี่ อืม มามา หอม น้ำอย่างเดียว อืม เห็ดหลาย มือหลายมันนั่งกิน หมอหนึ่งเนาะหมอใหญ่หนึ่งเนาะ กินในเบิดบาท ในข้างบ้านนั่นแน่ ลูกกินแน่แม่กินแน่ปานนั้นก็บ่เบิด ก็ซื้อหน่อยๆเนาะ ซื้อหน่อยๆย่ำได้เลยหลายโหลด เต็มหม้อโหลดอันเนี้ย รถกระไดมาดูคัก มันทางทุกบ้าน อืม อืม นี่ กุ้งมักกินกุ้งหลาย ตำหุ่งกะกุ้งคันมีกุ้งใส่นี่สุดสุดยอด อืม อืม อากาศดีแห้งเลยฝนตกหัวกระเซ้า อืม นี่หางปลาหมึก แซ่บตลอด อืม กินน้ำลงก่อนหมอนคำหนึ่ง สิอิ่มก่อนนะได้ปะ อืม แซ่บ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  ว่าเผ็ดกินไปกินมาสิเผ็ดเด้อบาดนี่ สุดยอด สุดยอดจริงเลย สดน้ำใส่แห้งนัวแห้ง แบบเข้มข้นเลยอ่ะ อืม อืม มามา ยั่วยั่ว บุยั่วซื้อแซ่บของ แบบเข้มข้น บอกเลย เผ็ดแห้งกับปะนัง เริ่มเผ็ดแล้ว อืม เรื่องเขา ไม่กินเขาหรอก นี่เลยนะ ไม่กินเขาหรอก กินยำ กินแท่นเขา แซ่บกินยำกินกับเขากินบ่เป็น อืมกินอย่างยังยม สุดอีดีสุดอีดี สุดยอด อืม อืม สดน้ำ เออใครกำลังหิว สุด อืม <coughs> อืม ฝนตกแมงวันมันมา ทรมานแฮง ไม่ได้ใส่กรอกเลย โอ้ย มึงนี่เด้อกูนำมึงเลย นำมึงเลยบินมาไก่กูเลย ทั้งวันเนี่ย นี่เดียวนี่ อืม กินแบบ <laughs> อะไรไม่วันไม่พร้อม แล้วมันมันจะใส่บางหันกับบ่มี เอ้ยสุดสุดเผ็ด เผ็ดอะบาดเนี่ย อืม ไม่น่าจะแซ่บ หอมหัวใหญ่เนี่ยขาดไปเลย ใส่หน่อยไปเลยต้องใส่ได้หลายมากินได้หลายแซ่บ โอ้ย อิ่มเลยบาดเนี่ย ไปบ่เป็นเลยบาดเนี่ย อืม โอ้ยเนาะ เมื่อน่ะจะได้กินหากินในห้องในหาไปเลยบัดนี้เด้อ ไม่กินหาหนอนไปเลย มันเลยมาบ่น โดยเฉพาะฝนตกน่ะ บ่ไหวบ่ไหว มื้อนี้เลยมื้อนี้เลยมื้อนี้เลย อืม กูนำเลยกูนำเลยหวานม่อน เผ็ด พอดอกเศร้าดอก น้ำมันกวน มันเบิดแล้วนำ อืม อืม โอ้ยส่วนหอหนักเสียบได้ พี่น้องเอ้ย มันยังสุดยอดกว่านี้แล้ว มึงนี้มึงนี้ ไม่หวั่นนี่ โอ้ย อืม ขอโทษหลายๆเด้อบ่ได้ตั้งใจ มันบ่ทันอีหลี มื้อนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะมื้อใหม่พ้อกันใหม่นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นำแหน่เด้อ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบายติดตามมาเด้อปูเป้พากินเด้อนี่เด้อเว้าค่อยแหน่ เป็นเว้าค่อยดอกเว้าแรงอยู่ มันได้ยินบ่คักปานใดนะ